ในพระศาสดา
บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
เปิ้นก็ได้สนับสนุนการศึกษาว่าบ่มีปัญหาคือมาเฮียนต่อได้กามนั้นก็เลยรับทุนใหญ่ เอาหน้าบุญแต่แต่นะเจ้า
สละตัวเข้าอยู่ในผ้าเหลือง จึงได้ลุ่งเลืองต่อวันไปนา กตัญญูกตเวทีต่อตั้งคุณย่า บดเดียวลานขอบวชแทนคุณ ยาเมื่อน้อยๆก็ได้ยาเกื้อหนุนนะ บดเดียวขอแทนคุณเตี้ยเจ้าขอตุ้มผ้าเหลืองคือย่าของเฮา โอละนอพร้อมจะห้ามเฮียนไป
ก็ไปปรึกษาป้อน้อยอาจารย์ เลือกมือจันทร์วันงามจะจัดงานคืน พี่น้องบ้านทาเดือดสนั่นปั่นปืนจะมีงานคืนเปิ้นกระตึงยินดี จะได้บวชอยู่วัดจะได้เป็นซักเป็นสีเลือกเอาวันดีสดใสเป่งป้อยได้ไป ปรึกษาป้อนานป้อน้อย
เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกสอง บอกตัวบ้านตัวจองตึงหลังตึงหน้า ปรึกษาอาจารย์เอิ้นถามเจ้าครูบา หลานเฮาจะเป็นตุนภายใน วันอาทิตย์ที่เจ็ดตามได้แจ้งได้ไข่ บอกฮือหญิงใจเก๋เท่าเจ็ดกรกฎาจะบวชลูกของเฮา แม่มวยโจรพ่อน้ำตาย้อย
เป็นวันอาทิตย์เปิ้นบ่มีปัญหา เจ็ดกะดักกะดาบอกคือคนเท่า สองห้าหกสองเมื่อเดิมอ่อนก่อนเก่าจะบวชลูกบวชเต้าได้อยู่ต้นไปไหน
ได้อุปสมบท
แล้วเปิ้นเป็นลูกศิษย์ลูกหาของไผ่ตนเจ้าไปในขอไอ้ปออูพัทธสีมาติวัดไหนไข่หู
พระครูมนุนกิจจาธร เจ้าคณะอำเภอเมธาเนกูเฝ้า มาเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อแต่เดิมแต่เก้าพระกัมมวาจาจารย์ก็คือพระครูทำลง
อ๋อเจ้า
ตามหมองเลิกตามหมองเลิก
เจ้า
อ่า สี่มงคลจึงบรรละถอยโหนพระครูธรรมรงวีระพิทักษ์ท่านเจ้าวัดสี่มงคลที่ตักตายกันตะเจ้า
อ๋อ
โอละนอบัดตันขอสตังสักกรรม
มีไปแผ่วพระอนุสาวนาจารย์ น้องจะยกมือสาและน้องจะยกมือไหว
พระครูสถิตพัฒนโสพล
ท่านเป็นพระครูตนดีตนใหญ่ท่านพระครูสถิตพันนะโสพล
พระครูสถิตพัฒนโสพล ทาดอยข้าง
วัดทาดอยข้างอันนี้เป็นประธานสงฆ์ได้อานิสงส์เหมือนกันทั่วหน้าจัดงานใหญ่ขึ้นมาแต่กา
จนได้รับฉายาเป็นศักดิ์เป็นสี โชติปัญโยภิกขุตันเจ้า ห้ามเฮียนศึกษามานักแต่เล่าบอกว่านักทำเอกนักทำตีนักทำโท เป็นตีไว้ตีสามั่งมีอักโขด้วยป่าละมีของปืนแผ่กว้างเป็นตีเลื่อมใสของบ้านหานักลำโอละนอมันสมเปิงควร
บวชห้ามบวกเฮียนได้เล่าเรียนศึกษา ช่วยงานวัดงานวาของพระอาจารย์เจ้า ท่านพระอธิการกิตินั่นเล่า ตอนนั้นอยู่วัดท่าขุมเงิน เปิ้นได้เขียนบอกคือธวัชเมืองเถินตอนนั้นอยู่ที่วัดเท้าขุมเงินแก้วกว้าง ได้ช่วยงานเจ้าอธิการ
กำวัดกำวาจนเป็นซักเป็นสี สร้างป่าละมีไว้นักบ่อน้อย ที่เคารพนับถือของพ่อนานพ่อน้อยยินดีปีดากับบิดามารดา เต็มอกเต็มใจ กับตังพ่อปิตาและแม่มาดากันนิกาแม่เจ้ากับถึงทวดลอยก็ดีใจแต่เรา โอละนอละนอจนวันนี
บวชอ้ยู่วัดอยู่วาได้มาหลายป
กลายเป็นนักพัฒนา
ี คุณงามความดีปารมีได้สร้าง จนเมื่อพศสองห้าหกสามพี่น้องเจ้าบ้าน กะตีปันเฮา
นักธรรมตีนักธรรมโทนักธรรมเอก
ก็ได้ไปนิมนต์บ่ฮือง่อมเงาเพราะว่าวัดเฮาวัดทาหมื่นเข้าซ้ำบ่มีพระสูง นั้นเรา
มามาแต่เดิมมานะ
เจ้าได้ไปนิมนต์ท่านมาอยู่
เป็นบุญแต่ตักเป็นบุญนักบุญหลาย บุญของศรัทธายิ่งใจบ้านทาหมื่นเข้า ที่ได้ตนบุญมาหนุนมาเฝ้ามาเป่งมาสร้างวัดวาอาราม มาพอเอาเตอะอิงมือบนผามแจงใดก็งามมันเป็นที่อวดที่อ้างด้วยป่าละมีพระปลัดทั้งนั้นนะโอละนอเป็นนาบุญของเฮา
วันที่สิบเจ็ดธันวาสองห้าหกสาม คณะกรรมการและผู้นำหมู่บ้าน
สมเปิงควรละ
ขอไปนิมนต์ขอฮือตัวท่านได้มาอยู่มาย่าง เกาตี้ปัดเฮา
เนี่ยเออท่านมาพ่อมาสร้าง วัดเขา
เป็นร่มโพร่มใสตึงคนแก่คนสาว